นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยว่า เศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจถดถอยน่าจะเป็นคำคาดการณ์เรื่องเศรษฐกิจโลกและประเทศที่เราได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้ เงินเฟ้อในประเทศต่างๆก็เพิ่มสูงขึ้นคนที่ลำบากคือพวกเราที่ต้องซื้อของในราคาที่สูงขึ้น ต่อให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่พอไปซื้อของก็ได้ของลดลง อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์กล่าวในงานมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันก่อนว่าเศรษฐกิจโลกกำลังมีปัญหาและจะรุนแรงขึ้น และเศรษฐกิจบ้านเราอิงกับปัจจัยภายนอกอย่างการส่งออกท่องเที่ยวหรือลงทุนจากต่างประเทศซึ่งไม่พ้นว่าจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์ได้ชี้ทางออกอย่างหนึ่งคือสร้างความเข้มแข็งกับเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เกิดการขยายตัวสร้างงานสร้างรายได้ควบคู่กับการอาศัยแรงหนุนจากภายนอกการเปลี่ยนแปลงโหมดแห่งการพัฒนาต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่เข้าไปช่วยขับเคลื่อนในภาคชนบทและขับเคลื่อนให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารจัดการ จึงเป็นที่มาของคำว่าถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของไทยวันนี้คำตอบอยู่ที่เศรษฐกิจฐานรากครับ คำตอบที่อยากเอามาแชร์กันวันนี้คือโรงไฟฟ้าชุมชนครับ โรงไฟฟ้าชุมชนเป็นแนวคิดที่ผมวางไว้ว่าสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นให้กับคนตัวเล็กได้เพราะมันจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในท้องถิ่นจากการขายพืชพลังงานสอดรับกับทิศทางประเทศเรื่องโลกร้อนเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของและที่สำคัญลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนในระดับฐานรากได้อย่างแท้จริง แม้วันนี้จะมีการสะดุดของการดำเนินโครงการและมีความล่าช้าอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าด้วยฐานคิดของโครงการนี้และท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศที่ชะลอตัวการทำนโยบายเศรษฐกิจที่สามารถทำให้เกิดรายได้ให้ชุมชนมีการกระจายเม็ดเงินลงทุนไปยังต่างจังหวัดเหล่านี้ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดจากแรงกระตุ้นภายใน วิกฤตเช่นนี้หนึ่งในคำตอบของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอยู่ที่เศรษฐกิจฐานรากครับ